แม่เหมียวเด็กวัดใครเอ่ยเนี่ยทองเล็ก อะทองเล็ก อันนี้บุญทอง ทองเล็กอ่าทองเล็กมานั่งอยู่ตรงนี้ วันนี้วันพระ วันนี้วันพระน้องเหมียวเด็กวัด มานั่งทำสมาธิเหรอคะ ทำสมาธิทองเล็กทำสมาธิ ตามมาด้วยใครเอ่ยบุญเรือง บุญเรืองก็มาใครนะแวบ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 สีขาวๆ ใครแวบแวบสีขาวอยู่ใต้โต๊ะ แวบแวบสีขาวๆคือน้องจิวหลิวทัพทวีค่ะ จิวหลิวทัพทวีทางนี้จิวหลิวทัพทวี น้องพรทองแดง น้องพรขาว น้องพรขาวอันนี้บุญทอง บุญทองทางนี้ ประกายเพชร ประกายเพชรอ่า อันนี้วันพระมาเดินจงกรมกับหลวงปู่เนาะ หลวงปู่พาเดินจงกรมดีกว่า เดินที่มีแสงไฟเนี่ย ไปทางที่มืดเดี๋ยวเขา จะไม่เห็น เจ้าเหมียวมองเห็นแต่หลวงปู่มองไม่เห็นจะเหยียบเอานะ วันนี้เด็กๆมา เดินเล่นกับหลวงปู่เดินจงกรม ยาม ค่ำคืน หนึ่งทุ่มกว่าๆครับ เดินจงกรมทำสมาธิก่อนเนาะ ออกกำลังกาย แต่หลวงปู่ขอถ่ายคลิปน้องเหมียวก่อน หลวงปู่ขอถ่ายคลิปน้องๆเหมียวก่อน ให้กับทุกๆคนได้ดูได้ชมกันว่า ค่ำคืนน้องเหมียวทำอะไรกันคะ ในยามค่ำคืนน้องเหมียวทำอะไรกันครับ หนูก็ไม่ทำอะไรหรอกหนูก็อยู่กับหลวงปู่นี่แหละ หลวงปู่อยู่ หนูก็จะเล่นด้วยหนู ก็จะคุยด้วยหนูก็จะเดินไปเที่ยวด้วย ถ้าหลวงปู่นอน หนูก็อยากนอนกับหลวงปู่เต็มมุ้งเต็มเตียงหมดเลย จิวหลิวทับทวี ทับทวีโตวันโตคืน โตวันโตคืนโตขึ้นเรื่อยๆ บุญทอง ครับมีเหมียวชุดเล็กเขาก็จะเล่นด้วยกันเนี่ยออกมาเล่นด้วยกัน ส่วนชุดใหญ่ๆ ชุดใหญ่ๆก็ ซุ่มเงียบไม่ออกมาเล่นละ เขาเล่นมา เล่นมาพอแล้วเนาะ เขาก็ซุ่มเงียบกัน ส่วนมีเหมียวเล็กๆก็มานอนเล่นนั่งเล่นกัน ชมเดือนชมดาว วันนี้วันพระเดือนมืด ไม่เห็นเดือน เห็นแสงไฟหลวงปู่ เห็นแสงไฟหลวงปู่ฟังเสียงนก เสียงจิ้งจกตุ๊กแก ใครอยู่ในซุ้มมืดนี่อีกใครเนี่ย ใครคะ อันนี้พร พรเงิน พรเงินค่ะ จินตลาก็มาจินตลา จินตลาจ้า อยู่ในซุ้มมืดนี่ก็มี ซุ้มมืดนี่ใครนวรัตน์ นวรัตน์อยู่ในซุ้มมืด สีก็มืดอยู่แล้วอยู่ในซุ้มมืดก็มืดเลย มืดตึ๊ดตือมองไม่เห็นละ มองไม่เห็นละมา มากินอาหารนะคะ นวรัตน์กินอาหาร แมวใหญ่กินอาหารรอบดึกรอบ รอบค่ำ รอบค่ำยังไม่ดึกเนาะ พี่สมัย พี่สมัย นวรัตน์กินถาดหนึ่งพี่สมัยกินอีกถาดหนึ่ง มีแมลงกลางคืนแมลงกลางคืน แมงเม่าเล็กๆบินตอมแสงไฟ บินตอมแสงไฟ เจ้าเหมียวก็มา นั่งนอนรอหลวงปู่อยู่ตรงหน้ากุฏินี่แหละ กินอาหารไปด้วยเล่นไปด้วย จะมืดสักหน่อยเนาะ หน้ากุฏิหลวงปู่จะมืดนิดนึงใครอยู่ข้างบนนี้เพชรดำน้อย เพชรดำน้อยอยู่บนหลังคา กำลังจะลงมาแล้วใช่ไหมคะ กำลังลงมาแล้ว มองดีๆนะห้ามโดดเกาะหลวงปู่ไม่ได้นะ ตัวเองเล็บยาว โดดเกาะหลวงปู่ไม่ได้ <laughs> โดดเกาะหลวงปู่เป็นเรื่องเลยหลวงปู่เจ็บเลยห้ามโดดเกาะนะ ค่อยๆไต่เสาลงมานะ รู้ไหม ไม่ใช่มองๆแล้วจะโดดใส่หลวงปู่ไม่ได้นะปู่เจ็บแล้วโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ นวรัตน์ นวรัตน์นวรัตน์ พิสมัยอภิสมัยอบุญทองน้องบุญทอง จิวหลิวน้องจิวหลิว อะจิวหลิวนอนบนตอไม้เหรอ <laughs> สบายใจนะ ทำสมาธิ ทำสมาธิวันนี้วันพระเนาะทำสมาธินั่งบนตอไม้ ฟังเสียงนกเสียงจิ้งหรีดเสียง จิ้งตกตุ๊กแก ทางนี้อีกหลายเหมียวเนี่ย อีกหลายเหมียวนั่งตัวนี้กัน ครับสำหรับ ค่ำคืนนี้หลวงปู่นำภาพอันน่ารักของน้องๆเหมียว ในยามค่ำคืนถึงแม้ว่าแสงจะ มีไม่เพียงพอในสว่าง ก็ยังทำให้ มองเห็นน้องๆเหมียวเพราะว่าเหมียวสีขาว กระทบแสงไฟโซลาร์เซลล์ที่พอมีอยู่ก็ ทำให้เห็นได้ ก็ขอนำความสุขนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอายุวัณโณสุขังพะลัง